สบายดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก เบี้ยหมากพร้างคือกะด้อแท้วะ หึ พี่น้อง พี่น้องได้ยินบ่ สิเว้าหยังให้ฟัง เมื่อคืนนี่เฮ้ย กลับจาก อั่น งานแม่นบ่ งานวันเกิดบ่าวเสือ ฝนก็จั่งมาตกรำหัวตั้งแต่ ออกจากบ้าน จักแม่นทรมาน พาตั้งแต่ขับรถ มีเมื่อคืนนี่แหละทรมานสุดสุดเลย ขับรถมาเพราะว่าฝนสาดเข้าตาพี่น้องเอ้ย จนบ่เห็นหุ่ง จนสิตาย โพดอีหลีอีหลอจักแม่นว่าทรมาน งานวัน งานวันเกิดบ่าวเสือเฮ็ดเส้นแล้วว่ะ ฝนแรงอีหลีอีหลอเดะเมื่อคืนนี้น่ะพี่น้อง <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ตกแล้วก้าน่ะเฮ้ย อ้าว โตปะท่าหยัง จั่งว่าเว้ากันกับอีเอื้อย โอ๊ย จักแม่นสาด กูขี่รถใหญ่มาก็ดีว่ะเมื่อคืนนี้ ก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดหยังวะ หะ หยังเกาะ กระสือบ่อนใด นี้ กูได้กินอยู่คุมื้อ กูสิออกหากินหาสแต็กหยังมึง บ่แม่นแม่กูบ่เนาะ กำลังสิเข้าห้อง ไผเห็นน่ะสู
เพชรก็บอกให้เห็นตอนตีสาม ไอ้นะเขาว่าเขาของน้า ไปแล้วไปปลุกเมียเฮ้ยเฮ้ยออกไปเบิ่งลูกยังไม่นอกนั้นเมียแล้วว่าผัวน่ะได้เฮ็ดมา
โอ้ย
ลูกจนง่ายโลดเมียกันน่ะ
ขึ้นมาพ่อแม่แสงผีปอบ ก้มกินเขียดอยู่บ่สู
มันไปเยื้อง มันป้ามันอาบน้ำ
มึงดูพี่น้องบักไข่เห็นแสงผีปอบเมื่อคืนค่ะ
ตีสองตีสาม
บ่อนใดเดี๋ยวนี้หน้าเที่ยงเลยบ่
โอ้ยปากน้องไปแถวไหหน้าหันแล้วไม่ได้ฮอดหนาเที่ยงดอก
ให้หน้าบ่อนใดเดี๋ยวนี้
ไอ้เทียนลงมาหันแล้ว
นี้ข้างนี้
ไหหน้าพุ้นแถวยาว
<coughs> มันก็สร้างบ่ได้อายเนาะสู ผีปอบผู้ใดเนาะ
เฮ้ยบ่เคยเห็นมาไก่ปานนี้จักเทื่อเฮ้ย
จัก
มาแล้วมันแหละสิไปผู้เมียนี่เหรอเออไผ่คอกหมู
อืม
แต่ว่าบักดังๆแล้วเออไผ่คอกหมูค่ะว่ะไผ่คอกหมูมันคือสีดับจะซ่อมมึงเด้อจะน้อยนี่มันกะยินลงมันว่ะ
อืม
แล้วมันกะดับแซงมันไว้
มันดับเลยบ่
บ่ปานี้แหละก็นั่งจะนั่งซ่อมมึงโลกมันว่าบ่เสือข่อย
อืม
แล้วมันก็เมาขึ้นมา
อืม แสงผีปอบ
เฮ้ยกูเสือ
ข้าวน่ะพูดข้าวน่ะพูดลูกฉันง่ายมาพัวได้เฮ็ดผัวคนแล้ว
เฮ้ยกูเสือวันจินเมื่อคืนนี่ มื้อแรงนี่ก็มื้อแรงเด้พอแขกกัน
เอ้า โอ้ยว่าพื้นฝนตกอ้ายกับฝนกับตกอยู่พอได้รอบขนาดก็มันก็ยังบ่ได้เห็น
พอแขกสิลงมาเบิ่งว่าซั่นมื้อแรงไปดิพี่น้อง
ตาบาเห็น
สบายด
มันบ่ค่อยอียากเห็นใดหน่อยนัก
บ่แล้วว่าพื้นว่าสุภาพก็อยู่มาขนาดเท่าได้ปีแหละ
อืม
ก็แม่นสิเคยเห็นบัดเมื่อคืนมันผัดไปปลูกเฮา
มันก็คือมาไก่เลยมันไก่เกินแล้ว
โอ้ย คืนก่อนก็บักอ้วนเห็น
อืมมันเห็นในสายอีก
มันเร่งรถจนสิตาย
รูป
อีดำมึงมาถอดหัวออกไปหากินแถวอันหน้าเที่ยงกูบ่ฮ้อย
เออบักอ้วนก็เห็น
อืม
น่ะ
มันมาเด้อน้องซีโน
โอ้ยบักนาวลูก
เฮ้ยบ่ได้กูสิซิมมึง
เฮ็ดเฟืองบ่เฮ้ยนะบ่
บอยบ่ได้กูซิมมึงนั่งก็
มึงหูอันโตผีแม่นบ่
เออ
สูแกงกินน่ะแม่สูโอ้กูหิวข้าวเด้เฮ็ดให้เฟืองนะ
โอ้ยสิกินบ่ฮะแกงเห็ดพอก็เห็ดปัวใส่กันหั่นน่ะ
ไปตักมากิน
บ่หีน่ะไปหาหีน่ะต้องหีน่ะ
บ่กูให้ลูกกูลงไปถ่ายพุ่นแหละ
อืมไหน
กูสิไปปักซอง
อืมนี่มันเสือ
พอปลาไก่ได้เห็ดปัวน้อยหนึ่ง
เออตกเตียง
กับเห็ดพอ
อย่าสิเว้าหลายสูเห็ดปวกกะ กูนาย
เช้าเขาจะไปตั้งให้
อืม มึงลงมานั่งเบิ่งนะไสแคท
หวยเฮาก็นั่งในตะเฮือนน่ะแหล้วปวดเหี่ยวจนสิตายก็บ่กล้าลงมาพอปลาไก่ว่ามันสิเป็นหยังลงไปโดดแล้วโอ้ยเช่าเด้อว่ะ
เราอยู่เทิงขนาด ตายนี่เนาะสูไก่ตำขักอะไรเลยนะ
อย่าสิเว้าเด้อ มันมาตามเด้อสิบอกเด้อ
บ่ว่าพื้นเฮือนมันสูงหั่นเด้ไอ้ยิบมันละห้วย
อืม
ก็พากันนั่งเบิ่งก็บ่ได้ออกมานั่งอยู่นอกได้นั่งอยู่ประตูพี่ได้ชุมเฮากะ
เฮ้ยมันใกล้ มันเป็นขี้โแล้วมันขึ้นมากูว่านะเว้ย
มันได้กินขี้หมูได้กินเหล้า
เทื่อเดียวตั้งแต่พุ่นแล้วเฮ้ยแต่มาแต่
จัก กูบ่เคยเห็น สาธุอย่าให้กูเห็นเถาะ
แต่แต่แต่มาแต่งานศพพ่อบ่าวดาวพุ่นแหละเฮ้ย
เดี๋ยวกูสิด่าบ่เซา
มันบ่ไปไสเป็นครึ่งชั่วโมงกูยืนเบิ่งคนหัวลูกของมันชินมื้อน่ะมาเที่ยงคืน
ที่มันเข้าบักเวียมื้อนั้นน่ะ กูคิดว่าปอบจั่งว่ากูด่าเต็มที่นะ
คนสุดท้ายบัดบ่แม่นบ่
ฟังไปฟังมาแล้วมันบ่แม่น
อืมผิดเจ้าที่ทั้งนั้นซะ
มันว่ามันมายืน อั่น ในกกตาลนี่
อืม
ยืนแนมเราอยู่เราบ้านคะนา ตอนแลงน่ะ
อืม อืมบักเวียน่ะเห็น
อืม
เห็นเป็นตัวเป็นตนอืม
ล่าสุดปอบผัดมาอยู่ในนากู เขาก็สิหาว่ากูนี่แหละเป็นเนาะ <laughs>
อีแม่ว่าสู้คือบ่ลงมาปลุกกูแหน่ห่วยแต่ปลุกยังบ่กล้าลงมาว่ะ
เอ้า เฮ้ย เธอยังบ่ได้อันนี้บ่ ยังบ่ทันตกบ่
มื้ออื่นพุ่นแหละอ้ายเอ้ย
เอ้า สาแดกเมื่อคืนนี่กูมากูจนอยากตาย
มึงมาตอน
ขับรถจักร เอ้อ อือ ๆ ก็บ่ได้รู้ว่ามันสิตก เพราะมันเงียบเงียบเนาะ บ่แม่นสิตึ้มตึ้มตั้มตั้ม ขับรถออกเรือนสาครแล้วก็มาแล้วก็เริ่มจากมาแล้วก็วุ่นวุ่นมา
อืม
มาฮอด อั่น
จอดคือบ่แว่บ่
เถียง มา อื้อ จักสิไปแว้ในไส มาฮอดเถียงแม่จ๋าผัดแฮ่งก็แรงวุ่นวุ่นจนบ่เห็นหุ่ง ฝนก็มาสาดเข้าตากูจนว่า
อืม
แสบตาเบิด หมวกผัดให้อีเอื้อยเอามาก่อนหมวกน่ะ
อืม
โอ้ย จักแม่นสาดกูว่า จักแม่นทรมาน
มันมาแบบเงียบๆนะพลเนาะ
อือ ไปแต่ ไปแต่ละเทื่อน่ะขับรถใหญ่ไป
อืม
บัดเมื่อคืนนี้ไปขับรถจักร
โอ้
มาว่าสิมากิน อั่น น้ำต้มกันในตูบ
อืมอืม
ของไป อั่น ลอยมาสองขวด
อืม
ในงาน
ไปลอยงานเขาหน้า
มาเพราะว่าแตกหนีไปเบิด อีแม่ก็กับผัวตามหลังมาก็จักไปอยู่ไส
อืม
อืม
อืมจะไปกินกันอยู่ซะสะ
แหว่เงินพัวบ่จ๊ะ
บ่ เธอ เธอว่าเธอแหว่แถวบ้านน้อย
โอ้
ปอบผู้ใดผั้นออกมาหากินเนาะ ของเขาหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปอบดอก คันปอบมันบ่เลาะหาอยู่ อั่น หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาดอก ของเขาเจ้า โอ๊ย ซุมื้อนี้อย่าว่าเด้อ บ่เห็นก็บ่ได้แปลว่าบ่ได้มีนะจ๊ะ สิบอก สวนข้อย แฮ่งก็มีหลายแหล้วซุมื้อนี้นะ สิเว้าเถาะ อั่น อั่นหยังวะ อั่นผักแว่นคือหลายแท้บัดนี้ คันปอบนะ ปอบแล้วมันก็สิไปหาเข้าคน อันนี้มันบ่แม่นปอบ มันเป็นแค่ของเขาเจ้าซื่อซื่อ ยังบ่ได้เอาอิหยังมาปลูกเลยในนี้ก็ได้ ว่าสิเอาหมากบวบมาปลูกอยู่ ป๊าด ตัวน้ำหลายปานนี้บ่สู หือ เอาแซ่ ก้ากะยาวละบาดนี้ อืม <coughs> สะปะคักแท้นี่ อู้ย คือห่างแท้ก้านี่นะ ไม่เป็นตาพอเลยสู ฝนดีอีหลีใด ขอให้ดีตลอดไปเด้อ บ่แม่นสิยามดำเพราะว่า หาน้ำสิดำนาก็บ่มีซะเด้อ หน้ากาเรา มันบ่ออกบ่ตัวนี้นะ หือ